ย้อนกลับในราวปี 2542 ภายในงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 20 ซูซูกิเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์สไตล์ครอบครัวกึ่งสปอร์ตแบบ underbone รุ่นใหม่ ภายใต้รหัส Suzuki Raider เป็นทางเลือกให้กับนักบิดชาวไทย ล่าสุดในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 43 ที่ผ่านมา ต้นสังกัดได้ทำการสะบัดผ้าคลุมเผยโฉมโมเดลใหม่ล่าสุดของ Suzuki New Suzuki Raider R150 Fi อีกครั้ง โดยครั้งนี้มาพร้อมรูปทรงที่ได้รับการออกแบบใหม่ ให้มีความคมเข้ม ดุดัน ทันสมัย ตั้งแต่หัวจรดท้ายตามสไตล์สายพันธุ์สปอร์ต ด้วยไฟหน้า LED ที่ออกแบบใหม่ ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นได้อย่างชัดเจน ติดตั้งภายใต้หน้ากากดีไซน์เฉี่ยว เข้ากันได้ดีกับชุดครอบคลุมของแฟริงแบบเต็มตัว ที่ออกแบบให้มีความปราดเปรียว เพรียวกระชับ คาดด้วยลวดลายกราฟิกได้อย่างลงตัว ในส่วนของขุมพลังยังคงใช้เครื่องยนต์พื้นฐานแบบ 4 จังหวะ Double Overhead Camshaft Twin Cam 4 วาล์วมีปริมาตรความจุกระบอกสูบ 147.3 ซีซี ที่การันตีความแรงมาตั้งแต่ครั้งอดีต ใช้ระบบหัวฉีดแบบ 2 สเปรย์ทำหน้าที่จ่ายเชื้อเพลิง ช่วยให้การเผาไหม้ทำได้สมบูรณ์ และประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น ซึ่งเครื่องยนต์ที่ได้รับการพัฒนาใหม่นี้ สามารถส่งแรงบิดขนาดมหาศาลออกมาให้ได้ใช้งานตั้งแต่ในรอบต่ำๆทำให้สามารถขับขี่ได้อย่างง่ายดาย ในขณะที่แรงม้าที่ส่งออกมานั้น ก็สามารถเรียกออกมาใช้งานได้อย่างลื่นไหลเต็มคันเร่ง ตั้งแต่เกียร์ 1 จนถึงเกียร์ 6 โดยสามารถทำความเร็วปลายได้ราว 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ ทำหน้าที่ควบคุมอุณหภูมิ ช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ระบบโครงสร้าง mainframe ของ New Suzuki Raider R150 Fi ได้รับการออกแบบให้มีรูปทรงที่เพรียวกระชับ แต่ให้ความแข็งแกร่งรองรับกับแรงบิดของเครื่องยนต์ได้อย่างดีเยี่ยม วางตำแหน่งท่านั่งของผู้ขับขี่ให้อยู่ในท่าทางที่ผ่อนคลาย ควบคุมรถได้อย่างเชื่องมือ บนเบาะนั่งยาวที่แบ่งสเต็ประหว่างผู้ขับขี่และผู้ซ้อนท้ายเล็กน้อย วางตำแหน่งแฮนด์ในองศาที่ควบคุมรถได้ถนัด รับกับตำแหน่งพักเท้าที่ส่งท่าทางตามสไตล์รถสปอร์ต ทำการติดตั้งระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบ telescopic ที่มาพร้อมการ์ดป้องกันความเสียหายให้แกนโช้คทำงานร่วมกันกับระบบสะเทือนหลังแบบ swing arm โช้คอัพเดี่ยว ที่ทำงานได้อย่างลงตัว ที่วงล้อยังคงเป็นล้อแม็กอัลลอยแบบ 10 ก้าน ที่ออกแบบสวยงาม รัดเอาไว้ด้วยยางลวดลายเลสซิ่งขนาด 70 90 17 ทางด้านหน้า และ 80 90 17 ทางด้านหลัง และด้วยระบบรองรับของช่วงล่างชุดนี้ทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ว่าจะเป็นเรื่องของการทรงตัวในย่านความเร็วสูง หรือการยึดเกาะถนนบนโค้งที่นิ่งแน่นน่าประทับใจ เช่นเดียวกับในส่วนของระบบเบรกที่เป็นแบบดิสเบรกหน้าหลัง ก็ยังคงรักษาจุดเด่นที่เป็นจุดขาย ด้วยจานเบรกขนาดใหญ่ 290 มิลลิเมตรทางด้านหน้า ซึ่งทำหน้าที่ฉุดรั้งความแรงได้อย่างมั่นใจในทุกย่านความเร็ว นอกเหนือไปจากอุปกรณ์มาตรฐานที่ติดตั้งมาในระดับไฮเอนด์แล้ว ต้นสังกัดยังใส่ใจในรายละเอียดของความสวยงาม และบรรดาอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆด้วย ไล่เรียงกันไปตั้งแต่ที่กุญแจนิรภัยแบบ 2 ชั้น พร้อมฝาปิดแบบ One Push ที่ใช้งานได้อย่างง่ายดาย รวมไปถึงยังมีระบบ Suzuki Easy Start ที่ใช้งานง่าย โดยไม่ต้องกดปุ่ม Start ค้างไว้ บรรดาสวิตช์ควบคุมต่างๆ ติดตั้งในตำแหน่งที่ใช้งานได้ถนัดมือ มาตรวัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอล Full LED แสดงผลครบถ้วน คมชัด อ่านง่าย และยังเพิ่มความสะดวกสบายอีกระดับ ด้วยพื้นที่เก็บของใต้เบาะ และที่บริเวณคอนโซลกลางที่มีกุญแจล็อกเพิ่มความปลอดภัย สำหรับใครที่สนใจ New Suzuki Raider R สามารถสัมผัสได้ที่ร้านผู้แทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ